เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปนะครับ ปัสสาวะประกอบด้วยสารใดบ้าง ก็ปัสสาวะนะครับก็จะประกอบไปด้วย waste product waste product หรือแปลว่าของเสียของร่างกายนะครับ ก็คือจะมีสารจำพวกยา โพแทสเซียมไอออน และสารที่เป็นกรดครับ รวมทั้งมีน้ำปริมาณเล็กน้อยครับ สิ่งที่ห้ามมีเด็ดขาดเลยนะครับ ภายในปัสสาวะก็คือกลูโคสครับผม หรือน้ำตาล กรดอะมิโน หรือเซลล์เม็ดเลือดแดงครับ ถ้ามีเนี่ยแสดงว่าโกลเมอรูลัสที่อยู่ภายในโบแมนแคปซูลของหน่วยไตเนี่ยทำงานผิดปกตินะครับ แปลว่ามันไม่สามารถกรองได้อย่างปกติแล้ว แสดงว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นที่ไตครับผม โดยอาจจะเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าอาจจะเป็นโรคไตวาย หรืออาจจะเป็นโรคต่างๆครับ ซึ่งหน้าที่ของการที่เราต้องขับปัสสาวะออกมาเนี่ย เพราะถ้าเกิดว่ามีสารที่เป็นกรดมากเกินไปในร่างกาย ร่างกายเป็นกรดเนี่ย จะทำให้ระบบของร่างกายทำงานผิดปกตินะครับ แล้วก็ยาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถขับออกมาได้ มันก็จะไปทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายครับผม โพแทสเซียมไอออนเองก็เช่นเดียวกันครับ เพื่อทำให้เกิดสมดุลภายในร่างกาย เราก็ต้องขับสารพวกนี้ออกมาครับผม แล้วก็น้ำด้วยครับ น้ำเนี่ยจะเป็นตัวที่จะพาสารเหล่านี้ออกมาครับผม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปัสสาวะประกอบด้วยสารใดบ้างก็ให้ตอบตามนี้เลยครับว่าประกอบด้วยของเสียของร่างกายได้แก่ยาโพแทสเซียมไอออนและสารที่เป็นกรดแล้วก็น้ำปริมาณเล็กน้อย โดยห้ามมีกลูโคสกรดอะมิโนหรือเซลล์เม็ดเลือดแดงอยู่ภายในปัสสาวะเด็ดขาดครับ ไม่งั้นจะถือว่ามีความผิดปกติที่ไต เช่นเป็นโรคเบาหวานหรือว่าไตวายครับผม ก็สำหรับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ร่างกายต้องการทะเล สมองก็ต้องการทะเลแห่งความรู้นะคะ
สิ่งที่พี่เขียนมันคือสีเติมเต็ม
อืมเขียว
เขียวเป็นสีเติมเต็มของสีแดงม่วง